ออกรถเจ็ดบาทผ่อนเดือนละ เก้าพัน รับเงินสดกลับบ้าน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ไททันยกสูงหน้าใหม่แคปล้อแม็กเวลยางใหม่ยังไม่ได้วิ่งเลยเนี่ย เนี่ยดูดิเห็นปะ ยังไม่ได้วิ่งเลยเนี่ยดูดิ เนี่ย ยางเพิ่งเปลี่ยนน่ะล้อแม็กเพิ่งใส่เนี่ยยังไม่ได้วิ่งเลยอ่ะ เออ ตัวนี้ปุ่มสตาร์ทมีกล้องหลังด้วยนะครับไมแวกนะครับ เอ้ย ผมขอจบเลยนะคันเนี้ย capture หน้าจอเลยนะ ปี สองพันยี่สิบ ตัวท็อปสุดรับประกันโครงสร้างรับประกันเครื่องเกียร์อีกหกปีและพี่เอารถไปใช้ได้ล้อแม็กด้วยได้ประกันชั้นหนึ่งด้วยรับประกันหลังการขายด้วยรับประกันโครงสร้างด้วยขอจบเลยนะไหมวันนี้ ใครใจดีโอนตังมาจองเลยโอนตังมาจองเจ็ดบาทพอเดี๋ยวไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบ้านเลย ออกรถเจ็ดบาทผ่อนเดือนละ เก้าพัน รับเงินสดกลับบ้าน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เอาไปเลย หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทกลับบ้านเลย วัยรุ่นทำกิน หรือขับฟรีหนึ่งปี ผ่อนเดือนละ เก้าพัน พอ สุดแล้วสุดปลายนวมแล้วมากกว่านี้ก็คือขาดทุน